สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องต้นอีแตนซิ่งอุทัยธานีนะครับ วันนี้ก็พามาชมสิบล้อหัวยาวนะครับ ก็ดูเผินๆก็เหมือนรถหัวยาวทั่วไปครับ แต่ที่ไม่ธรรมดาคือครับ นี่ครับ แอร์ครับผม เย็นนะครับ ก็เป็นเพียงแค่หัวยาวแต่ภายนอกนะครับ ภายในก็ยกเป็นของหน้าตัดเกือบหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวพาชมช่วงล่างครับ ช่วงล่างก็จะเป็นของฟูโซ่นะครับ สองเพลาช่วงล่างใหญ่ เครื่องก็จะเป็นของ HO7D นะครับ เครื่องฮิโน่จะพาชมภายในครับ ระบบแอร์ นี่ครับ นี่ครับ ก็คันนี้ก็บรรทุกก็อยู่ที่ ถ้าเป็นรถตัดตัวเล็กก็จะอยู่ที่22 23 24นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวใหญ่ ตัวใหญ่ก็น่าจะอยู่ประมาณ27 26 27ตันนะครับ ที่ตัวใหญ่สามารถบรรทุกได้เยอะเพราะตัวใหญ่รถตัดตัวใหญ่มันสับท่อนสั้นครับ